โอเคครับ
กอดแน่นจัง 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 กอดแน่นจัง
กอดกันเลยสองคน เดรูปหัวหอมหน้าผากกันก็ได้ครับพี่บอย โอเค แล้วก็กอดรูปหัวเหมือนเดิมครับ โอเคครับขอแคบหน้า เฮ้ยโฟกัสเมื่อกี้สวยแล้วเอาเข้าไปถอยกลับไป เอากลับไปครับ
เอาแก้วน้ำออกกัน
จากเราบอกว่าอยู่รถเนาะ
ถอยอีกถอยอีก
ไปหรือ
มันติดมันติดขอนไม้ข้างหลัง
มึงเงินแค่
ถอย
เออเออ
พอละโอเค เอาสคริปต์มาให้พี่ โอเคเต็มตัว เบียร์เต็มตัว
นะครับ
อย่าลืมเช็ค record อ่ะ
นะครับ กล้อง speed ครับ and action
พี่บอยตอบเลยครับ อ่าน้องแอนเข้ามา เดี๋ยววางอุปกรณ์ ตอบกันเลยสองคน เดี๋ยวรูปหัวหอมหน้าผากกันก็ได้ครับพี่บอย โอเค แล้วก็กอดรูปหัวเหมือนเดิมครับ โอเคครับขอแคบหน้า โอเคครับครับ
กอดแน่นจัง
กอดแน่นจัง
เรียกปุ๊บแต่พี่บอยให้หัน
มีแบบมุมแคบนะคะ แดดกำลังมาพอดีเลยแบบแสงกำลังได้เลย
โอเคถึงตัวพอแล้วสั่ง
ครับกล้อง speed ครับ and action
พี่บอยทำนี่ครับ เรียกเลยครับ ยิ้มดีครับวางอุปกรณ์อ่า โอเคต่อเลย กดกล้องลงอีก ดีครับเหมือนเดิม หอมหนึ่งความคิดถึงแล้วก็กอดรูปหัวเหมือนเดิม ดีครับ โอเคครับ โอเค